เรียนท่านวิทยากรพี่เลี้ยงกลุ่ม ดี พี ศูนย์ เจ็ด ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวภคมน ลิอินทร์ ผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่ม ดี พี ศูนย์ เจ็ด เลขที่ สิบเจ็ด หน่วยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด รายงานการศึกษารายกรณี Case Study Project Based Learning เรื่อง ครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาของโรงเรียนบ้านม่วง โรงเรียนบ้านม่วง ตั้งอยู่เลขที่ สามสามสาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดย นายชิดเมธาทาสมบูรณ์ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยมีนักเรียนในระดับปฐมวัย สี่สิบห้า คน และนักเรียนระดับขั้นพื้นฐาน สามร้อยยี่สิบหก คน สภาพปัญหาและวิธีการแก้ปัญหา ด้านการขาดครูผู้สอนสาขาวิทยาศาสตร์ ครูสอนไม่ตรงสาขาวิชา โรงเรียนบ้านม่วง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปรากฏว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ไม่มีครูผู้สอนที่จบสาขาวิชาวิทยาศาสตร์โดยตรง จึงทำให้ไม่มีครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วิธีการแก้ไขปัญหา หนึ่ง การประชุมปรึกษาหารือ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วง ได้เชิญคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ประชุมหารือ เกี่ยวกับแนวทางในการแก้ไขปัญหา ครูขาดในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ จากการประชุมจึงได้ข้อสรุปว่า ครูที่สอนปฐมวัย อาสาขึ้นไปสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รายวิชาวิทยาศาสตร์ สอง การสร้างแรงจูงใจในการทำงาน โดยการให้ขวัญและกำลังใจ แก่คุณครูที่มีความเสียสละ ขึ้นไปสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โดยให้การประเมินการปฏิบัติงานอยู่ในระดับดีเยี่ยม สาม การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่ตนเองรับผิดชอบสอน โดยการให้ไปอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีการเรียนรู้จากเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญ สี่ ใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมแบบเปิด Open Approach และการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step และ G-Path ไฟว์ Step การวิเคราะห์และข้อเสนอแนะ จากปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านม่วง ผู้บริหารใช้แนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม จากการประชุมวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกัน การสร้างแรงจูงใจในการประเมินผลการปฏิบัติงานให้คุณครู ที่เสียสละมาสอนแทน ทั้งที่ไม่ได้จบสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ การส่งเสริมให้คุณครูพัฒนาตนเอง โดยการเข้ารับการอบรม และนำความรู้ที่ได้ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ผลที่ได้จากการแก้ไขปัญหา ครูที่จบสาขาวิชาประถมวัย สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน และการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาวิทยาศาสตร์ มีผลค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ข้อเสนอแนะ การแก้ไขปัญหา ครูที่จบไม่ตรงสาขาวิชา และไม่สามารถสอนผู้เรียนในรายวิชาอื่นได้ สามารถนำแนวทางนี้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาได้